วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ตำนานอาถรรพ์ป่าแก่งกระจาน คำสาปลี้ลับ ลางบอกเหตุ ฮ.ตก3 ลำใน 9 วัน เรื่องราวอาถรรพ์ของพื้นป่าแก่งกระจาน ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาของคนในพื้นที่นับร้อยปี จนกระทั่งเดือนกรกฎาคมปี 2554 ได้เกิดเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตก3 ลำในเวลา 9 วัน โดยมีผู้เสียชีวิต 17 ศพ และรอดตายปาฏิหาริย์อีก1 ราย ทำให้คนไทยที่มีความเชื่อ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งลี้ลับอดคิดไม่ได้ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อาจจะเกี่ยวกับอาถรรพ์แก่งกระจาน หลายฝ่ายเริ่มพูดกันหนาหูเกี่ยวกับเรื่องนี้ รวมทั้งสิ่งที่เป็นลางบอกเหตุหลายๆอย่าง เช่นก่อนที่พลตรีตะวันเรืองศรี ผบ.พลร.9 กองกำลังสุรศรี หน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือจังหวัดกาญจนบุรี กำลังจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคไปรับศพทหารทั้ง5 นาย ที่เสียชีวิตจากเหตุฮอตก แต่ท่านได้พูดติดตลก เมื่อนักข่าวจะขอตามขึ้นไปทำข่าวดีว่า อย่าไปเลยเดี๋ยวจะตกกันหมด ซึ่งแทบไม่มีใครคาดคิดว่า คำพูดของพลตรีตะวันเรืองศรี จะกลายเป็นความจริง หลังจากนั้นเพียง 20 นาที นอกจากนี้ ธรรมเนียมปฏิบัติที่รู้กันดีในหมู่เจ้าหน้าที่และทหารอยู่แล้วว่า ในทุกๆครั้งที่เจ้าหน้าที่จะขึ้นบิน จะต้องมีการจุดธูปขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา และปักธูปณลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เพื่อให้ทำงานได้อย่างราบรื่น พันตรีประพันธ์เจียมสูงเนิน นักบินที่1ประจำเครื่องแบล็คฮอค พร้อมทหารที่กำลังจะออกบินไปลำเลียงศพผู้เสียชีวิตจากเหตุฮอตก ได้มีการจุดธูปเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมา แต่ทว่า หลังจากการเซ่นไหว้ พันตรีประพันธ์ไม่สามารถปักธูปลงบนพื้นได้ ต้องเปลี่ยนสถานที่ปักธูปอยู่หลายครั้ง ซึ่งภาพดังกล่าว มีสถานีโทรทัศน์บางแห่งบันทึกภาพเอาไว้ได้ และนำมาออกอากาศให้ชมหลังจากเหตุการณ์เครื่องแบล็คฮอคตกด้วย คำบอกเล่าของชาวบ้านในละแวกนั้น ที่ป่าแก่งกระจานแห่งนี้ มีพ่อปู่เขาเจ้า และเจ้าพ่อเขาพระปวงปกปักรักษาพื้นที่แห่งนี้อยู่ ดังนั้น ใครจะเดินทางเข้าไป ก็จะต้องจุดธูปขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาเสียก่อน ความสวยงามของป่าแก่งกระจานนั้น เป็นที่ทราบกันดีในหมู่นักท่องเที่ยว แต่หากไปถามชาวบ้านในพื้นที่ ทุกคนต่างให้คำตอบตรงกันว่า ในความสวยงามเหล่านั้น หากมีใครลุกล้ำเข้าไปโดยที่ไม่เคารพยำเกรงสถานที่แห่งนี้ ย่อมจะมีจุดจบที่น่าอนาถทุกราย หนึ่งในคำเล่าลือที่พูดถึงกันมาในหมู่นักล่องไพรในแถบนั้นคือ หุบผาลมดูด หรือที่เรียกกันว่าหุบผาอาถรรพ์ เป็นบริเวณที่มีลมกรรโชกแรงอยู่ตลอดเวลา ประกอบกับภูเขาที่มีความสลับซับซ้อน ทำให้กระแสลมมีการม้วนตัว จนเป็นที่มาของเสียงคลืนคลืนดังต่อเนื่อง เหมือนมีรถไฟวิ่งอยู่บนหัว ซึ่งผลจากเสียงที่ว่านี้ ทำให้ใครต่อใครที่ได้ยิน ก็รู้สึกถึงความวังเวงน่ากลัว โดยส่วนใหญ่แล้ว ไม่ค่อยมีใครเข้าไปเดินป่าในพื้นที่บริเวณนี้ ขนาดชาวบ้านคนพื้นถิ่น ก็เลือกเดินเฉพาะด้านล่างๆ มุมชาวบ้านก็เล่าลือกันว่า เสียงลมที่อื้ออึง เป็นเหมือนเสียงโหยหวนจากผืนป่า เป็นความน่ากลัวที่กล่าวขานถึงอาถรรพ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในผืนป่าแห่งนี้ ว่ากันว่า มีผู้คนหรือสิ่งของต่างๆอยู่บริเวณใกล้เคียงนั้น จะถูกดูดเข้าไปในกระแสลมหวน และตกลงไปในหุบเขาลึก ซึ่งมีนักผจญภัยจำนวนไม่น้อยที่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ เหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตก3 ลำ เชื่อมโยงถึงความเชื่อ เกี่ยวกับแรงอาฆาต ชุมชนกะเหรี่ยงเก่าแก่เหนือบ้านบางกลอยบนต้นน้ำห้วยใหญ่ ที่ถูกเจ้าหน้าที่ผลักดันให้ออกจากพื้นที่ โดยชุมชนแห่งนี้ มีผู้นำทางจิตวิญญาณ ที่เชื่อกันว่าเรียกลมเรียกฝนได้ ซึ่งเป็นชาวกะเหรี่ยงดั้งเดิม อาศัยอยู่ในพื้นที่มายาวนาน ปัจจุบันมีอายุกว่า100 ปี จะด้วยเหตุความบังเอิญหรือไม่ ที่จุดนี้เป็นบริเวณเดียวกันกับจุดที่ฮอตก ชาวกะเหรี่ยงเล่าลือกันถึงแรงอาฆาต และมีการเอ่ยชื่อปู่คออี้ ที่ถือว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณ และมีวิชาอาคมแกร่งกล้า จนได้ชื่อว่าเป็นจอมขมังเวทแห่งเทือกเขาตะนาวศรี มีชื่อเสียงกว้างไกลใน4 จังหวัด ไล่ตั้งแต่กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ยิ่งน่าสนใจในคำพูดของปู่คออี้ที่กล่าวว่า ผืนป่าตามแนวเทือกเขาตะนาวศรีนั้น มีชีวิตมีจิตวิญญาณ ถือว่าลมและฝนเป็นต้นกำเนิดของชาวกะเหรี่ยง ใครที่มาลบหลู่จะต้องมีอันเป็นไป โดยการแก้อาถรรพ์จะต้องให้ผู้ที่มีเชื้อสายกะเหรี่ยงดั้งเดิมโดยตรง เข้าไปทำพิธีขอขมาเท่านั้น ตัวเลข17ของผู้เสียชีวิต ซึ่งเลข7ชาวกะเหรี่ยงถือว่าเป็นเลขอาถรรพ์ หากเขียนกลับหัว จะตรงกับภาษาชาวกะเหรี่ยง ที่หมายถึงความตาย ในมุมของนักล่องไพรที่เข้าไปเดินป่าตรงจุดนี้ ก็มักจะนอนไม่ค่อยหลับ เพราะอาจจะมีเสียงลมดังอยู่ตลอดเวลา บวกกับอากาศที่เย็นเยือกระดับที่หนาวจัด ก็ยิ่งทำให้ ไม่มีใครอยากย่างกรายเข้าไป แต่อย่างไรก็ตาม หลังเกิดอุบัติเหตุฮอตก ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอแก่งกระจาน ได้ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนายทหารและผู้เสียชีวิตทั้งหมด หุบผาอาถรรพ์ดังกล่าวถูกเล่าลือกันมาเนิ่นนานว่า เป็นเสมือนสุสานที่อยู่กลางป่าแก่งกระจาน นั่นเป็นเพราะว่า ตั้งแต่ในอดีตเป็นต้นมา บรรดาศพที่เกิดจากการสู้รบของทหาร ศพของชาวบ้านและพรานป่าได้ถูกนำมาทิ้งไว้ที่หุบเขาแห่งนี้เป็นจำนวนนับร้อยนับพันศพ ทำให้วิญญาณของผู้ตายไร้ที่ฝังเหล่านี้ ต่างวนเวียนอยู่ในป่าแห่งนี้ไม่ยอมไปไหน นอกจากนั้นยังพยายามที่จะเอาชีวิตคนธรรมดาที่ผ่านไปผ่านมา ทั้งพรานป่าและชาวบ้าน ที่ใช้เส้นทางในการล่าสัตว์หรือหาของป่าเป็นประจำทุกคนต่างรับรู้กันว่า ไม่ควรแม้กระทั่งหันหน้าไปมองด้วยซ้ำเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเป็นชาวกะเหรี่ยงรายหนึ่ง ซึ่งอยู่ในทีมกู้ศพทหารเปิดเผยว่าการเข้าป่าแห่งนี้ ถ้าใครใจไม่แข็งพอ จะเจอกับสิ่งลี้ลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ นอกจากนี้ เจ้าหน้าที่อุทยานชาวกะเหรี่ยงยังเผยช่วงเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ นอนเฝ้าศพทหารทั้ง5นายอยู่บริเวณเนินเขา ทุกคนในทีม ได้ยินเสียงคนเดินวนรอบเต็นท์นอน พร้อมกับเห็นแสงไฟบริเวณศพของทหารทั้ง5นาย เจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่ในทีมกู้ศพ ได้ทำพิธีบอกกล่าว จนสามารถนำศพทหารทุกคนกลับบ้านได้ โดยชุดปฏิบัติภารกิจในการลำเลียงศพจากเหตุเฮลิคอปเตอร์กองทัพบกตกจำนวน 47 คน พบว่า มีอาการติดเชื้อทางผิวหนัง จากการถูกเห็บกัดและทากดูดเลือด แต่ละคนถูกทากกัดคนละไม่ต่ำกว่า 50 ตัว มีแผลบริเวณฝ่าเท้าและหน้าแข้งหลายจุด จึงต้องเข้ารักษาตัวทันที เป็นที่ทราบกันในเวลาต่อมาว่าเหตุการณ์แรกก่อนจะนำมาสู่เรื่องราวการสูญเสียในครั้งนี้ คือเจ้าหน้าที่ทหาร ได้เข้าไปพิทักษ์พื้นที่ป่าที่ถูกลุกล้ำซึ่งผู้ที่เป็นจำเลยในเรื่องนี้ เป็นชาวกะเหรี่ยงที่ใช้ชีวิตอยู่กับป่ามานับร้อยปี เป็นที่ลือกันว่าเจ้าหน้าที่ที่ไปจับกุมชาวบ้านที่รุกเขตป่า ได้มีการกระทำที่เกินเหตุ สร้างความไม่พอใจให้กับญาติของจำเลย ซึ่งเป็นชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่ ลือกันว่าผู้ที่ไม่พอใจการปฏิบัติการครั้งนี้ ได้ทำพิธีไสยศาสตร์ต่อเจ้าหน้าที่ เป็นที่รู้กันว่า ชาวกะเหรี่ยงเหล่านี้ มีการใช้ชีวิตอยู่กับป่า มีความสามารถด้านมนต์พิธี และรู้ถึงอาถรรพ์แห่งป่านี้อย่างดี สำหรับชาวบ้านธรรมดาหรือเจ้าหน้าที่ หากจะเข้าป่าดิบชื้นแบบนี้ จำเป็นต้องหาเครื่องป้องกันต่างๆ ทั้งการนุ่งห่มที่ต้องมิดชิด เพื่อกันสัตว์ที่จะเข้ามาทำลาย แต่ชาวกะเหรี่ยงเหล่านี้ ใส่แค่กางเกงขาสั้นเข้าป่า จึงเชื่อกันว่า เหล่าญาติของจำเลยได้มีการกระทำด้านไสยศาสตร์ สาปแช่งบรรดาเจ้าหน้าที่ เพราะจู่ๆฟ้าก็ปิด จนเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น วันที่ 3 สิงหาคม ปี 2554 คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกตก สรุปผลการตรวจสอบว่า เฮลิคอปเตอร์2ลำแรกประสบอุบัติเหตุเพราะสภาพอากาศ ส่วนลำที่ 3 เป็นปัญหาจากคันบังคับเลี้ยวขัดข้อง แม้ผลการสืบสวนอุบัติเหตุฮอตก จะมาจากสภาพอากาศแปรปรวนและปัญหาด้านเทคนิค แต่สำหรับชาวบ้านในพื้นที่แก่งกระจาน หลายคนเชื่อว่า อุบัติเหตุครั้งนี้ เกิดจากอาถรรพ์คำสาปลี้ลับ ของป่าแก่งกระจาน พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ